เป็นอย่างเดียวไม่เกี่ยวเรื่องใดใครจ้างไปไหนไปทั้งนั้น
ฮะ ครับนี่ ไปหมดคือขอให้
ถ้าไม่ไปก็เสร็จ
ขอให้ได้ตังค์อย่างเดียวนะ
ได้สตางค์ก็ไปทุกไม่ได้ก็ได้ถ้าเพื่อนรักกัน
<laughs> แม่ วันนี้อย่างน้อยๆนี่นะขึ้นเบอร์โทรในรายการเนี่ยผมว่า
ก็รักก็ใจ ครับ
รับงานไม่ไหวนะฮะ
โอ้โหขอเป็น
ข้ามปี
ยุบยับแล้วลูกศิษย์ก็พาจะได้
อย่างนั้น อพอใช้ได้
ได้ไปด้วยนะฮะอืมนะแล้วก็ซุ้มเสียงใช้ได้นะผมดูว่าผมผ่านนะดูว่าฟัง
น่าใช้ได้ทั้งนั้นเออ เนี่ย คลื่นคลื่นลูกใหม่
ใช้ไปซื้อกาแฟกาแฟก็ได้นะ
ใช้ง่ายค่ะใช้ง่ายค่ะ
ใช้ไม่ใช่คนละเรื่องกันใช้ไปร้องเพลงทำขวัญนาค
อ๋อเหรอ
อืม
ค่ะ
เรียกว่าใช้
เนอะ
อย่างผมนี่ใช้ไปหิ้วปูนได้ครับ
ไปเลย
เนี่ยเป็นช่าง
อ๋อเป็นผู้รับเหมา
ช่างผู้รับเหมาแต่
<laughs> ดั้งเดิมใช่ไหมฮะดั้งเดิม
ใช่ครับ
ก่อสร้างก่อสร้างด้วย
ดั้งเดิมเออ
เป็นอาชีพ
เดี๋ยวนี้ก็ยัง
ก่อสร้าง
เป็น
ทำอยู่
เดี๋ยวนี้
อาชีพ
รับเหมา
ทำอยู่อะ
ของครอบครัว
ก็มีไงไอ้นักร้องอะไรชื่ออะไรไอ้หนุ่มก่อสร้างใครนะที่ไอ้
รับเหมาก่อสร้าง
จักร
ไม้
อืม
เพชร
ไอ้ใครนะไอ้หนุ่มก่อสร้างมีอะไรอะ
จักรเพชร จักรเพชรจิตกันเหรอ
อะไรได้อะไรนะแต่ก่อนแม่ผม
กรรมกรก่อสร้างอ่ะ
เออมันมันเป็นเป็นหนุ่มก่อสร้างจริงเลยนะเออ
อะ
อืม
จักรเพชรมั้งใช่ไหมจักรเพชร
อ๋อไม้รุ่นใหม่ไม้ทองคำใช่ไหมคะ
น้องร้องรุ่นใหม่
เออเขาเป็นไอ้หนุ่มก่อสร้าง
อ๋อ จ่อยจ่อยใช่ไหมคุณ
พี่จ่อยอ่ะ
เออผมผมก็จำไม่ได้
จ่อยคุณจ่อย
อ๋อ
เขาก็ดังได้นะ
ค่ะ
คือว่าเป็นเป็นสาขาเป็นงานกรรมกรเนี่ย
เสียงเขาดีไง
ค่ะ
แต่เสียงดี
เออ
ครูทูลนี่ใครว่าใครอาชีพอะไรดั้งเดิมเนี่ยคุยนอนคุยกันนะเพราะว่าเป็นครูผม
เสียงดี
เออครูทูลนี่แกอาชีพหาบน้ำขายนะอยู่ที่มหาชัย
ค่ะ
อืม
แกหาบน้ำสมัยก่อนนี่ไงไอ้ตามร้านตาม
แม่
จืด
อะไรต้องหาบน้ำปี๊บอ่ะ
แม่
ครับ
ปี๊บไปไปตักในบ่อ
ครับ
ค่ะ
แล้วครูเขาก็หาบไปแล้วแกก็ร้องเพลงไป
ตายแล้วก่อน แม่จริงๆจ้ะ
นะ จนครูเบนจามินเนี่ย
อืม
นะหรือครูตุ้มเนี่ยเขาก็เชิญเข้าไป ไปร้องเพลงแล้วไปอยู่วงดนตรีจุฬารัตน์
ค่ะ
แล้วก็ดังระเบิดเลยก็มีคนเขียนให้ครูมงคลอมาตยกุล
แม่ เสียเสีย เสียดายแกตายไปแล้วเนาะ
เออแกล่วงลับไปแล้ว
ถ้าอยู่มาถึงป่านนี้ก็แหมนี่ตอนนี้
ศิลปินแห่งชาติต้องได้
จะต้องไปหาบน้ำเพราะว่าน้ำมันจะเบอร์จะกิน
สมัย สมัยท่านยังอยู่นี่นะท่านชอบมากเลยนะทำกับข้าว
ครับ อืม
ครูทูลเป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อยมากครับ
อ๋อ
โอ้
แล้วผมก็รักจำกับแกมาเยอะนะหลายอย่างที่แกทำแล้วน่ากิน
เหรอ
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปทาน
นะน่ารับประทาน
ครับครับครับ
โดยเฉพาะไอ้ปลาร้าสดแกเนี่ยนะแกเอา
โอ้ค่ะ
อ๋อ
เอาปลาช่อนเนี่ยมานึ่งแล้วเลาะแต่เนื้อนะ
โอ้
นะแล้วก็มาโขกกับพริกนะ
เอาละ อืม
พริกหอมเนี่ยพริกหอมเนี่ยนะครับโขกนะ
อืม เอาละ เข้าเรื่องกินน่ะ
ให้เข้ากันแล้วก็เสร็จแล้วเอาไอ้น้ำปลาร้าสดมาใส่นะ
ไปกินข้าว
แล้วนี่
โอ้
แล้ว
มื้อเช้า
พูดแล้วหิวค่ะ
แล้วมาจิ้ม
ไม่ได้ไม่ได้
จานนะ
เออมาจิ้ม
เนี่ย
ไม่ใช่
ผักสด
จานพอ
ไม่ใช่
<laughs> เดี๋ยวหิวกันใหญ่
นี่ไม่ใช่เช้านี้ยังไม่ได้ทานมาด้วยอย่าพูด
<laughs> โอ้เดี๋ยว
เออเออ
น้ำลายสอเลยนะ
ก็
เย็นไง
เย็นเย็นเย็นเนี่ยยังไม่ได้ทานข้าวมาด้วยเนี่ย
ครับครับ ก็คิดว่านะ
ตอนเนี้ย
จะปิดไม่หยุด
ฮะคิดว่าพวกเราเนี่ยเองเนี่ยนะว่าเป็นศิลปินใช่ว่าเราจะถนัดอย่างเดียว
ค่ะ
หลายคนนะครับเป็นศิลปินเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นช่างมาเก่าใช่ไหมเอ่อบางคนก็เป็นอ่าทำกรรมกรนะทำอะไรมาแล้วก็มาโด่งดังนะครับมี
ครับ เขามีเสียงเขามีเสียงมาด้วย
หลากหลายอาชีพนะครับ พรสวรรค์ก็มีใครเขาว่าตัวเองจะรู้ตัวเองว่าจะไปได้แต่
บนสวรรค์ตั้งเสียง
ค่ะ
คนฟังเท่านั้นแหละครับเหมือนกันนะครับวันนี้เราออกไปพบปะพี่น้องประชาชน
ครับ
คนที่เขานิยมชมชอบไม่ใช่ตัวเรา นั่นก็คือประชาชนที่เขาเห็นว่าเออสมควรนะคนนี้นะมาทำขวัญนาคฉันหน่อยคนนี้เสียงดีอะไรนี่นะครับหรือนักการเมืองก็เช่นกันนะครับเอาคนนี้ใช้ง่ายเนี่ยมีอะไรไปพบเขาไปเข้าหาเขาง่ายนะบางคนบอกว่ายินดีรับใช้รับใช้ผมไปเจอนะแต่ผมไม่เอ่ยชื่อว่าใครนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
บำแพงบ้านสูงเข้าไปเท่าไหร่ สามเมตรกว่าคุณ แล้วยังมีไอ้เหล็กดัดไอ้แหลมๆอะนะรอบ
มีเหล็กอีก
แล้วก็เลี้ยงสุนัขไว้หมาดุมาก ผมนี่ไปประตูรั้วนี่ผมเห็นแล้วต้องเพ่นเลยนะครับ <laughs> แล้วบอกว่ายินดีรับใช้ผมยังงงว่าเอ๊ะไอ้ตรงนี้แล้วถ้าชาวบ้านจะมาร้องทุกข์จะมาหาผู้แทนเขาเนี่ยไอ้รั้วสูงต่างหากอย่างเงี้ยมันจะเข้าไปยังไงนั่นแหละครับฉันใดเหมือนกันใครที่จะเป็นมีหน้าที่ที่จะรับใช้สังคมรับใช้พี่น้องประชาชนเนี่ยต้องให้ง่ายพบง่ายใช้คล่อง เนี่ยอย่างครูชัยชนะนี่ใครไปก็ได้นะ
ครับทั่วไทย
บ้านต้อนรับตลอดนะ
ไปหมดแล้วค่ะ
ทั่วไทยครับ
อยู่ถนนอะไรนะ
พุทธมณฑลสายสอง
สายสองแล้วก็เข้าซอย
ค่ะ เข้าซอยสิบเอ็ด
ซอยสิบเอ็ดนะเขาเรียกว่านครอะไรนะ
พุทธมณฑลสิบเอ็ด นครลุงค่ะ
นครลุง
ค่ะ
ปากซอยนี่เขาเรียกถนนนครลุงเป็น
ถนนนครลุง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซอยเล็กๆเข้าไป
ค่ะ
ซอยนั้นจะไปโผล่หมู่บ้านเศรษฐกิจได้นะ
ใช่
ได้ค่ะ
ค่ะ
อ่าผมเคย
ไปได้หลายที่ค่ะไปสายสามก็ได้
ไปนั่นได้ แล้วซอยนั้นเนี่ยก็เข้าไปแล้วมีเจ้าเดียวศิลปินแห่งชาติถามก็ถ้าปากซอยว่าเอ๊ะบ้านครูชัยชนะบุญโชติอยู่ตรงไหนเข้าซอยสิบเอ็ดเนี่ย
ไป ครับ
ค่ะมอเตอร์ไซค์
ครับ
รับรองว่ารู้จักหมดนะครับดัง
รู้จักหมด ค่ะ
ไป
นั้นเนี่ยเราไปหาง่าย
ไปหา ไปไปหางาน หางานหาง่ายหา
เออ
หางาน
งานบ้างถ้าไปไป
ไป
<laughs>
หาโดยไม่หางานผมก็
ไป ถ้าถ้าเดือดร้อนไปหานะเราก็จะยืนโบกมือ
เออว่าไง
ไปที่อื่นก่อน
ไป <laughs> เพราะเราก็เดือดร้อนเหมือนกันนะ
<laughs> เราก็เดือดร้อนเหมือนกัน
แม้แต่ยุคนี้ทุกที่นะครับ
พูดเล่นๆครับ
แม้ทุกวงการนะว่าเมื่อเศรษฐกิจมันถดถอยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
มันก็ศิลปินก็กระทบกระทบเหมือนกันนะครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไปที่บ้าน
โดนหมด
เคย
ผมสบายมาก
เคยมีงานพูดถึงฮะมีงานเขาจ้างเพราะอะไรคนมีสตังค์ไง
ค่ะ
เขาก็กล้าจ้างไปทำเดี๋ยวนี้ก็นึกประหยัดการบวชก็มีนะฮะไอ้บวชที่เขาไม่ได้ใช้อะไรเลยก็มีโกนหัวเข้าวัดก็มี
ใช้พระเทศ ใช้พระเทศเฉยๆ
ค่ะ
ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ที่ตามตามกำลัง
ก็ได้ แล้วแต่งบ
ค่ะ
กำลัง
ของเจ้าภาพเขาเจ้าภาพเขามีมีกำลังเขาก็ทำเลี้ยงแขกเลี้ยงอะไรจ้างคนมาทำขวัญ
ทำ ทำอะไร ครับ นก นกน้อยสร้างรังแต่พอตัว
นะฮะ
ค่ะ
ก็เอาเอาแต่พอสมควรนะครับ
หรือไม่เข้ากันเลย
มีไหมเพลงเกี่ยวกับเรื่องของว่าไอ้ไอ้ประเภทลักษณะที่ว่า
อะไร
อพออยู่พอกินนะครับแล้วก็ ไม่ไปสร้างหนี้สินอะไรเงี้ยมีมีของ
ก็เมื่อกี้ก็มีแล้วไงผมมีพื้นดินพอจะสร้างสรรค์
ครูครูมี อ๋ออันนี้เพลงนี่นะฮะ
ชีวิตตามความหมายมันนะ
นี่ คุณชัยชนะเขามีเพลงอยู่เพลงหนึ่งซึ่งซึ่งเกี่ยวกับชาวไร่ชาวนา
นะ เออ
ตอนนี้ชาวนาน่าสงสารมากเพราะว่า
เออ น้ำแรงนะอืมฝนไม่ตก
ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลเราก็ช่วยกันภาวนานะคะขอวิงวอนให้เทพเทพไทย
เออ เออ
ช่วย
ครับ
ช่วย
ช่วยชาวนา
เออ
ช่วยชาวไทยเราอะให้ฝนตก
ให้เทวดาโปรยน้ำฝนลงมาที
ตกต้องตาม
ค่ะ
นะ
ฤดูกาลให้น้ำมีในเขื่อนนะนะคะ
ทำไง
อืม
อันนี้ก็มีเพลงอยู่เพลงหนึ่งซึ่งเกี่ยวกับชีวิตของชาวนา
อืม อ๋อนี่นี่จะให้ผมร้องอีกแล้วใช่ไหม
อืม
ค่ะ
อ่าต้องใช้ให้ร้องไม้คุ้มเลย
เกิดมาเป็น
อ่าลองดิ
หรือจะเอาท่อนท้ายเลย
อ่ะ
อ่าท่อนท้ายเลย
กราบวิงวอนเทวา จงโปรดหันมาแลมองชาวนาทั่วผอง ไทยนั้น ช่วยให้ฝนฟ้า ข้าวปลาผลพืชอันนั้น หลุดหนี้สินเพียงเท่านั้น น้ำตาจะพลัน แห้งหา
ค่ะ
อ่าเยี่ยมเลย
เราช่วยกันวิงวอนเราช่วยกันวิงวอนเทวาเทวดา
คือเป็นการวิงวอนเทวดาบนฟ้านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
น้ำตาชาวนา
ว่าขอให้ให้โปรยฝนลงมาทีนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล
ก็เป็น เดี๋ยวนี้เขามีแห่นางแมวนะต่างจังหวัดเนี่ยบางทีเขา
ค่ะ โอ้นี่เคยเคยแห่
ครับ
เขาก็เอาแมวใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
มาขึ้นเกี้ยวแล้วก็แห่แล้วก็ร้องรำทำเพลง
ค่ะ
ครับ
<laughs> ขอ
บางที
ถ้าถ้าสมัยเก่าจริงๆนะเขาจะทำประหลัดขิก
เออ นะ เหรอโอ้ย
อืม
ตามประหลัดขิกนะแห่ไปบ้านไหนเขาจะประหลัดขิกทิ่มไปบน
ดุดุ
อืม
บนข้างบนเนี่ยเมื่อตอนเด็กๆกลัวมากเลยค่ะ
อย่างนั้นจนนะ เคยทำไหม
เคยโดนเขาทำหมายถึงว่าเราอยู่บนบ้านเรา
ดู <laughs>
ตัวตัว
อยู่บนบ้านแล้วเขาก็มาแยงแยงแยงกัน
ตัวตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
โอ้ยก็จะทำประมาณไอ้ที่สากตำข้าวอ่ะสากคุณเคยเห็นสากตำข้าว
สั้นหรือยาว โอ้ยยาวยาวมันสักทำข้าวเลยโอ้
ใช่ค่ะ
โอ้น่ากลัวเอาแมวดีกว่าบางที่ตีจนแมวตายน้ำฝนก็ไม่ตก
แห่นางแมวเอาแห่นางแมว
อืมไม่
โอ
เอาไม่ไม่
ตก
้ย
มีค่ะสมัยก่อนไม่มีเขาจะเอาใส่ไปแห่เฉยๆ
คือ
นอนให้นอนไปเฉยอ๋อ
ห่าให้นอนไปแล้วก็แล้วก็แบกแบกไปค่ะ
ผมผมไม่เคยอ่ะ
เนี่ยได้ความรู้
นางแมวนางหมาขอฟ้าขอฝนเนี่ยเขาจะร้องกัน
อืม อ่ะ เออนี่นะครับเออ
เอ้นี่ ลองอย่างคล้ายๆเป็นคนท้องนานี่เนี่ย
ก็ฉันฉันไม่ใช่คนท้องนาฉันคนกรุงเทพ
<laughs> คนกรุงเทพ
แต่อยู่สองพี่น้อง
กรุงเทพ
ตรงนี้ <laughs> คือนี่แหละครับวันนี้สนุกบรรยากาศนะครับคือเราได้ดูว่าไอ้วิธีที่เก่าๆนะครับสมัยก่อนๆนี่นะจำได้ว่า
ปะโถ สมัยคนเก่า
ทางครูนี่มาร้องเพลงนี่แล้วปีศูนย์หนึ่งใช่ไหม
ครับ ผมลองปี
ใช่ไหม
สองพันห้าร้อยห้าร้อยหนึ่งนี่คือหมายว่าเริ่มอัดแผ่น
ดัง
เริ่มอัดแผ่นเสียง
เสียง อัดแผ่นเสียง
ดังแล้ว
อืม
ผมลองมาตั้งแต่อายุสิบสี่ อายุสิบสี่ผมเกิดพศแปดห้า ตอนนั้นผมพศเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะ
จำไม่ได้มาอัดเพลงแล้วนะฮะ
อายุสิบสี่ สองสี่เก้า
ค่ะ
แล้วก็ไปดูถนนหนทางเป็นไงฮะรถติดไหมรถว่ามา
แปด รถรถ
สมัยก่อน
อะไร
ไม่ติดสมัยก่อน
ไม่ติดสมัยก่อน
โล่ง
ไม่ติด
ไม่ติด
เลยนะ
ไปไหนนี่เราฝุ่นตลบเลย
โรงหนังอะไรแถวสะพานควายเป็นไง
อืม สะพานควายก็มี
สะพานควายเนี่ยว่าเป็นคูน้ำสองข้างเลยนะ
สะพานควายอะไรมาแล้วก็แถวแถวนี้อะไรนะไอ้
อืม
สะพานสองนี่ก็ สีวังทอง
อ่า
ลงหนัง
แบบคือเป็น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 ว่าอะไรก็ไม่แออัด
ค่ะ
ครับครับไปสบาย
เนื่องจากว่าในเมืองหลวงของเราเนี่ยนานๆนะครับจะมีรถเข้ามานะฮะ
รถยังไม่เยอะ ตอนนั้นรถยังไม่ค่อยเยอะ
ไปไปไหนกะกะเวลาได้
ครับ
อืม
สมัยนี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ก็คนก็ใช้รถน้อยเมื่อก่อนใช้เรือ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ผมนี่อยู่หนองจอกนะครับเชื่อไหมครับว่าผมทันนะไอ้รุ่นเรือขาวในเลิศนี่ เรือเขียวท่าเรือเขียวก็ท่าเรือขาว
อืม
ค่ะ
นะ
ครับ
ก็ไปขึ้นท่าเรือ ที่หนองจอก
ค่ะ
อืม
แล้วก็นั่งเรือไอไอ้ที่เผาหัวก่อนนะเขาต้องเผาหัวแล้วมันจะบล็อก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 เลยนะ
อ่าค่ะปัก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 
แล้วอย่างนั้น
แล้วก็มานะครับนั่งเรือขาวในเลิศเนี่ยมาขึ้นประตูน้ำมากระเตีย
อ่า ครับ โอ้
โอ้นี่ยิ่งพูดเราก็ยิ่งแก่นะเนี่ย
เตียมากรุงเทพ อ่า
อืม
ไม่นึกถึงบรรยากาศเก่าๆไง
ค่ะ
อาจารย์รถรางทันไหม
รถรางทันนะผมนั่งจากเกาะขี้เถ้าไปสนามหลวงทัน
แต่ผมก็ทัน ครับ
นะฮะเมื่อก่อนเนี่ยไอ้กงเกงงงเกงงงเกงไปเรื่อยนะ
เออ
แน่จริงจริงจริง
ครับ ก็เป็นเรื่องที่ในชีวิตคนเก่าๆมักจะได้สัมผัสแล้วก็มาเล่าสู่ให้ท่านผู้ชมฟังทาง
ครับ
ค่ะ
บ้าน
ค่ะ
ใครที่เกิดไม่ทันก็ฟังเอาแล้วกันว่าบรรยากาศกรุงเทพก็โล่งถนนก็เป็นลูกรังใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่อยๆไปนะไปไหนก็เรื่อยๆแล้วก็ไปเรือซะส่วนใหญ่และในเมืองหลวงของเราเนี่ยเขาว่าเวนิสตะวันออกแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ใช่เวนิสแล้วเพราะว่าไปเป็นไปถมไปถมคลองเป็นถนนหมดนะครับไอ้ที่ว่าคลองถมคลองถมนั่นแหละครับ
อืม อ๋อ
มันเป็นคลองเก่าเขาถมเลยมาทำเป็นที่นี่แออัดเลยนะ
อืม อ๋อ
เดี๋ยวนี้
อ๋อ
ขายเครื่องไฟฟ้าขาย
เลยไม่มีคลอง
อ๋อค่ะ
อะไรกันนะครับ
เพราะคลองถูกถม
ได้
นะฮะ
หมดเลย
คลองถม
ได้ความรู้อีก
มีคลอง
เลยไม่มีคลองค่ะ
อย่างนะคะ เมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ได้ไปคุยที่กระทรวงวัฒนธรรม
อ่า
อันนั้นก็ได้ความรู้อีกอย่างว่าทำไมเขาเรียกสะพานหัน
อืม
อืมเพราะอะไร
อืม
เพราะว่าเขาเขาแบบเวลาที่เรือเข้าออกเรืออะไรเขาหันสะพาน
อืม หันสะพาน
นะ
แต่เขาไม่
ได้
อ๋อค่ะ
ได้ไม่ได้อย่างสะพานพุทธยกขึ้นใช่ไหมคะ
อืม อืม
เรือ
อันนี้จะหัน
เขาหันได้
เรือเรือไหน
หัน
หันให้เรือให้
มันเป็น
หันให้เรือ
เรือผ่าน
เป็นเป็น
ให้เรือผ่านไป
เป็นเรืออีแปะหรือว่าเรือรบ
เรือบรรทุกสินค้าอะไร
ตรงตรงสะพาน
เออเออ
ต่างๆใช่
หันน่ะนะ
สะพานหันอืม
โอ้เป็น
เนี่ยเห็นไหม
อืม
ได้ท่านผู้ชมได้ดูรายการแล้วก็ได้รู้นะครับเราเกิดไม่ทันอ่ะ
ได้ความรู้รู้จริงไงที่ตรงกับ
แต่ฟัง
รู้จริง
รายการ
ผู้ใหญ่เขาเล่าเนี่ยเราก็ได้เกิดความรู้นะครับว่า
ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะมันมีที่มาอย่างไรนะครับ
อ่า
เดี๋ยวต้องต้องอีกสักหนึ่งบทเพลงนะครับที่ว่าไม่พูดรายการไม่ได้เลยนั่นคือเพลงใจนางเหมือนดั่งทางรถ
อืม ครับ
อื
ผมคิดว่าในยุคนี้ก็
อ่า
ม
ยังมีนะฮะ
นี่
ครับ
แล้วก็ศิลปินรุ่นใหม่ๆก็เอามาร้องด้วยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ไอ้ใจนางทางรถเนี่ยนะครับ
ค่ะ ร้องหลายคนค่ะ
อืม
อ่ะก่อนจะร้องทราบประวัติหน่อยนะว่าใครแต่งใจนางทางรถ
ประวัติเพลงนี้ก็คุณฉลองการะเกดเป็นผู้แต่งให้ผมร้องเอาไว้
อืม อืม จังหวะมันยืนมาเร็วๆอย่างนี้ตลอดเลยไหมจังหวะลำวงเนี่ย
ครับ ก็ ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นมันรู้สึกจังหวะรำวงเดี๋ยวนี้มาแปลงเป็นจังหวะหลายๆอย่างคือ
ชาชาชาอืม
ให้ให้ให้เด็กได้เต้นสนุกสนุกขึ้น
อ่า
รำวงเดี๋ยวนี้เด็กสาวๆบางทีเต้นไม่เป็น
ได้ไม่เป็นอีก
ต้องเต้นเป็นจังหวะช้าๆหรือไม่
ใช่ค่ะ
ช้าๆก็ไม่เป็นนะเดี๋ยวนี้
เออโซน
ต้องเป็นโซน ใจนางเหมือนดังทางรถ
<laughs>
ค่ะ
ช่างโคตรเหลือจะคะเนเจ็บปวดใจจำช้ำชอกใจจริงเจอผู้หญิงรวนเร
ชี้อีก
ใจนางคล้ายทางรถเมล์รักง่ายถ่ายเท ไม่เห็นจริงถือว่ารูปสวยเล่นรักรวยยิ่ง ใจจริงอยู่ไหนนอนางเอากี่ทอด
เอาให้จบเลยไม่ได้เพลงนี้เพลงนี้ชอบมาก
ใจพี่นี่เปรียบดังรถ
ชึบ
เชิบ
ชึบ
บรรทุกรักหนักเต็มหลังหนักจนยางแบนแล่นลิ้วตะบึงและคงไม่ถึงปลายทางวิ่งบนถนนใจของนางแสนคดตลอดทางไม่ตรงได้รถพี่คงพลิกหงายท้องความไป ด้วยใจยอดหญิงเรรวนหญิงใดแม่ใจเจ้าตรง อยู่ดงเขาป่านาสวนถึงจะยากจนพ้นถิ่นเจริญพี่ก็ขอเชิญชวน บูชารักเจ้าหน้านวลแม้จวนสิ้นลมไม่ขอห่างขอถอดดวงใจมอบไว้เคียงข้างแนบนางจวบสิ้นลมปราณ
ครับ นี่นะครับท่านผู้ชมถึงแม้ว่าท่านจะอายุมากหน่อยนะแก่กับผมหรือว่ามากกับผมแล้วกันนะแต่การร้องการอะไรยังมีพลังนะครับ บางท่านท่านผู้ชมบอกเอ๊ะจะเชิญมาในงานนี้แล้วจะร้องไหวเลยอายุมากแล้วบอกโอ้นี่ไงนี่ไงผม
โอ้ย ยังไหว
ผมให้ดูไงว่าปอดยังดีนะครับ
ยังไหว
ค่ะ
ยังแข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะออกไปถ่ายทอดบทเพลงให้กับท่านผู้ชมได้ฟังถึงที่ได้แน่นอนนะครับ
แม่
ไม่ใช่ไม่
รับรองไม่ผิดหวัง
ไม่ใช่แต่ร้องไหวอย่างเดียวนะคะยังแต่งเพลงอะ
ร้อง
<laughs> โอ้เยอะแยะยังใช้สติปัญญานะครับ
ไรได้อยู่นะคะ
ทั้งร้องทั้งเต้น
ประวัติหลวงพ่อเสือดำนี่ก็แต่ง
คือ บางคนเนี่ยนะฮะพออายุมากๆเนี่ยเขาว่าอะไรอัลไซเมอร์
ค่ะ
คิดอะไรอะไรงงไปหมดนะคิดไม่ถูก
ค่ะ
แต่ครูชัยชนะเนี่ยเป็นคนที่มีสติดีมากแล้วก็เขียนอะไรนะครับ
คิดเลขเก่งมากครับ คิด
อืม
ยัง
เลขเก่งมาก
คิดเลขเก่งนะคะ
แม่นยำนะครับแล้วก็หลวงพ่อเสือดำอีกท่านใช่ไหมที่ว่าท่านได้อายุมากแล้วนะครับแล้วก็ยัง
ร้อยกว่าปี
ยังยังเขียน
นี่ก็แต่ง
ร้อยแปด
เพลงอะไรนะ
แต่งประวัติ
ร้อยแปดปีผมแต่งเพลงให้ท่าน
อืม อืมหลวงพ่อเสือดำ
ท่านชอบเพลง เสียงครวญจากเสือดำ
เออ ลองนี่ลองนี่ลองเสียงคนจากเสือดำท่านหน่อย
ทำนอง
ท่านท่านชอบทำนองเพลงไอ้ตชดขอร้อง
เออเออ
อาจารย์ไวยพจน์เพชรสุพรรณเป็นผู้
ผมก็เลย
เออ
ลองเอ๊ะจะแต่งยังไง
แต่ง
เอ๊ะตชดขอร้องนี่มันรู้สึกจะไข่เนาะ
ดี คุณเพชร
อาจารย์ไวยพจน์เป็นผู้แต่ง
ศิลปิน เออไวยพจน์แต่ง
เพชรโพธารามร้อง
เพชรโพธารามเป็นผู้ขับร้อง
ให้เพชร ที่เสียงคล้ายผู้หญิงอะนะเสียง
นะเพชร
ค่ะ
คล้ายผู้หญิง
โพธาราม
อืมเออลองนี่ลองนี่
ผมเอามา ทำนองท่านชอบทำนองนี้
อ่าโอเคลองเลย
ครับ
ผมก็เลยเอ๊ะจะแต่งยังไงดีเดี๋ยวเอาแค่ประวัติของท่านเอามารวมแค่สามนาทีจบเลยนะ
<laughs> ครับครับ
เสือดำคร่ำครวญก่อนจะดวลปืนกับขุนพัน จงยกโทษให้กันเสียงปืนไม่ลานขึ้นเลยสักปัง
เสือ
เสือดำขุนพัน นึกอัศจรรย์ใจจัง สองเรามีเวทมนต์คลัง ชีวิตยังอยู่รอดปลอดภัย
อ่า
ไม่ตายทั้งคู่
อ๋อแล้วจริงๆดวลปืนกันจริงไหม
ค่ะ
ดวลปืนก็ยิง
หลวงพ่อเนี่ย
ท่านก็ท่านก็เล่าอยู่ในรายการต่างๆว่าท่าน
ขนาด ยิงปืนนี่ยิงปืน
อืม
ดวลกัน
แม่นนะ
อืม
ยิงปืนนี่อุดรูปากกระบอกปืนเลย
อืมอืม
อื
ยิงแม่น
มค่ะ
ยิงแม่น
ขนาดนั้นเลยนะเท็จ
คือหมายถึงว่า
ต่าง
จริงยัง
ยิง
คนต่าง
ไงไม่รู้
ไปเนี่ย
แม่นนะคะ
ขุนพันจะมาจับ
ครับ
เสือดำก็สู้
ค่ะ
แล้วก็ระหว่างที่ขุนพันจะจะยิงนะ
อ่า ท้าดวลกัน
ค่ะ
ก็ยิงสวนไปปรากฏว่าลูกกระสุนมา
อ่ายิง เลย มา
ต่าง
จ่อปาก
มา
โอ้นี่คน
ต่าง
ผม
เก่าๆเลยนะ
คนต่างแม่น
ผมผมก็เลยเอาเอามาแต่งแต่งเพลงให้ท่าน
แม้แล้วก็พูดถึงพวกอะไรเสือดำอะไรเนี่ยนะ
อืม
หรือเสือหลายหลายเสือสมัย
ไม่เหสวน
เมสวน
ก่อนเนี่ย เห็นได้ข่าวว่าเสือนี่เขาก็พูดจาไพเราะจริงไหมคนที่นักเลง
เมสวนเวียดนาม ครับมีคุณธรรม
ค่ะ
เออจริงนะ
มีคุณธรรม
คือไม่ใช่ว่าตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กไม่ใช่นะคือเป็นคนพูดจา
สมัยก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ครับพวกอันธพาล
เขาถึง
พูดจาดี
เขาถึงตั้งฉายาเขาเป็นสุภาพบุรุษ
ครับ
เออ
อืม
สุภาพบุรุษเสือดำสุภาพบุรุษเสือ
เสือดำอืม
ก็มีสัจจะมีสัจจะ
ใบ ปล้นคนรวยมาช่วยคนจนเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ครับ นั่นแหละก็ว่า
เออเดี๋ยวนี้มาสร้างเป็นหนังนะฮะสร้างเป็นหนัง
แล้ว มีอาคมมีคาถาอาคม
จริงนะว่าไอ้ที่ว่ายิงยิงยิงแล้วมันยิงไม่เข้าหรือ
บางคน ล่องหนหายตัวได้ ไอ้ ไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นก็ไม่ไม่เคยนะวันนั้น
ไม่เคยเห็น
ผมใส่ใส่เสื้อยันท่านไปที่นั่น
อืม
ที่ที่วัด
อืม
ท่านบอกว่าแม่เอ๊ะ
น่าลอง
น่าลองจังนะเสื้อยันตัวนี้
น่าลอง <laughs> จะลองซะแล้ว
<laughs> เลยใจหายว่าเพราะผมไม่เคยลองผมไม่เอา
เรา ฟังเขาเล่าเล่ามา
ฟัง
เออ
ก็ก็ก็ว่าว่าเป็นเช่นนั้นนะแล้วเราก็เชื่อว่าสมัยก่อนน่าจะ
เล่า
อืม
เป็นเช่นนั้นแต่อันนี้มันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลค่ะ
อาจอาจจะนะ ความเชื่อส่วนบุคคลอืม
แต่ละบุคคล
บางทีก็สิ่งที่เราไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้
ของมีมีครับมีจริง
ค่ะ
นะเป็นเรื่อง
วิทย์
ค่ะ
อ่า
ของ
แต่ตัวเราเนี่ยเราเชื่อ
อ่าอ่า
อืม
เขาเรียกอะไรศาสตร์นะ
เป็นศิเป็นเป็น
ไสยศาสตร์
ไส
ศาสตร์
อืม
ไสยศาสตร์
อ่ะเป็น
เออ
ไสยศาสตร์มีจริง
ศาสตร์
พยายามอ่าคนเนี่ย
มีจริง
ไสยเวท
เขาก็ ไปบางทีไปสักยันต์
ค่ะ
ครับ
นะว่าสักจากของพ่อนี่ พอสักเสร็จก็เอามีดนี่กรีดกลางหลังเลยผมเคยดูในคลิปนะ
อืม ใช่ใช่ อืม
นี่เขาเห็นกับตาเลย
นี่ผมเคยเห็นกระตาเทียนชัย
แต่ เออมันแปลกจริงๆนะอืม
เทียนชัยสมยาประเสริฐ สักเอ่อพ่อพ่อพ่อเสือที่นั่นพ่อแสงพ่อแสงอยู่ที่บางบางบ่อบางพีเนี่ย
อ่า อืม ครับ
คลองด่าน พ่อพ่อแสง
อืม
เทียนชัยสมยาประเสริฐเห็นแก่ตาเลย
อืมเขาทำยังไงเขาทำยังไง
นี่พูดแล้วขนลุก
ครับ
เทียนชัยทางพ่อ ผมอยากจะลองดูที่ว่าดูเขาสักตัวสออยู่ที่ที่ลูกกระเดือกเนี่ยตัวเดียวนะ ของที่พ่อสักไว้จะอยู่เปล่าท่านบอกนั่งลงพอนั่งลงปั๊บท่านเหยียบ ให้นั่งขัดสมาธิเหยียบขาปั๊บ
อืม
เอาเอามือนี่กดกดหัวงี้นะเอา
อืม กดแล้วก้มลงไป
ก้มหลังนี่ไหม อ่ากดหัวไปปั๊บท่านเอามีดมีดหมอยาวคล้ายมีดตอกยาวมาเนี่ย
อ่า ยาว อีโต้ไหมอีโต้หรืออะไร
ปัก ไม่ใช่ฮะมีดมีดแหลมแหลมคล้ายๆมีดตอกอะ
มีดหมอ ถ้าถ้าถ้าเป็นภาษาเราก็มีดมีดพกแบบนั้นนะ
คล้ายๆมีดตอกอะเออ
มีด
มีดพก
ไม่พก
พกมีดพกเออ
อ่ามีดพก
นะปักลงมาจึก
โอ้โห
ดึง
กรีด
จึกดึง
กรีดเลย
ดึงสามทีสามแฝกขึ้นมาเป็นผืน
อืม
เป็น
นี่ผม
ไม่เข้า
รอย
เห็นเห็นแก่ตาเลยครับไม่เข้าฮะ
ไม่เข้า แต่เป็นรอยใช่ไหม
เป็นผืนเป็นรอยก็ยางบอลเนี่ย
เป็นรอยเป็นยางบอน
โอ้โห
นี่เห็นมากระตาเลย
ถ้ากรีดนะใช่ครับ
เด็ดขาด
อืม
แต่ถ้าฟันเฉยๆอาจจะไม่ใช่แต่ถ้ากรีด
เด็ดขาดมีครับมี อย่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
อืม
นี่
ค่ะ
มันก็มีนะคนเก่าๆ
ว่างั้นเออ มีครับมี
ค่ะ
เขาเชื่อถือกันท่านผู้ชมทางบ้านก็ใช้วิจารณญาณนะครับมัน
อืมเดี๋ยวนี้ก็ยังมีครับเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่
ค่ะ
เป็นสิ่งที่เอ่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคนเก่าๆเนี่ยเขาก็พูดจาอะไรเขารู้เขาพูดดีนะพวกผมเห็น
เขาเขามีมี
เขาห้าม
เก่าๆเขา
สัจจะ
ด่า
การพูดการอะไร
มีสัจจะห้ามด่าพ่อ
เขาจะไม่ไปพูดคำหยาบ
ห้ามด่า
ค่ะ
นะบางทีพูดอะไรติดคำอะไรไม่ค่อยสุภาพนะครับ
พ่อ ด่าแม่กัน ครับครับ
ก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมใน
ครับ